ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จ พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง ขอนอบน้อมแด่พระธรรม แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์ ขอนอบน้อมแด่พระสงฆ์ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบท่านผู้มีศีลอันงดงามด้วยความเคารพ อย่างสูงยิ่ง และขอเจริญพรคณะศรัทธาญาติโยมท่านผู้ใฝ่ศีลใฝ่ธรรมใฝ่สัมมาปฏิบัติท่านผู้มีบุญทุกท่าน อาตมาภาพพระภัทรไพบูลย์อภิวฑฺฒโน ซึ่งเป็นพระวิปัสสนาจารย์ประจำ วัดอู่ตะเภาตำบลดงประคำอำเภอเมืองจังหวัดพิจิตร วันนี้กลับมาพบกันเช่นเดิมในเวลา สิบโมงสี่สิบสอง นาที วันนี้จะนำเรื่องของธรรมวิภาคบรรยาย ในช่วง เวลาดังนี้ก็จะนำหัวข้อ เป็นการศึกษาเรียนรู้ร่วมกันในหัวข้อพละคือธรรมเป็นกำลังห้าอย่าง หมายความว่าหัวข้อที่หนึ่งศรัทธาคือความเชื่อหัวข้อที่สองวิริยะคือความเพียรหัวข้อที่สามสติความระลึกได้ หัวข้อที่สี่สมาธิคือความตั้งใจมั่น หัวข้อที่ห้าความรอบรู้คือปัญญา ดำนะขอไปคำว่าพละคือธรรมอันเป็นกำลัง คำว่ากำลังมีสองอย่างคือกำลังกายกำลังใจ ธรรมะทั้งสี่อย่างนี้มีศรัทธาเป็นต้นเรียกว่าพละเพราะเป็นกำลังให้สำเร็จ กิจที่พึงกระทำ อธิบายกล่าวคือ ศรัทธาแปลว่าความเชื่อหมายถึงความเชื่อต่อสิ่งที่มีเหตุผลประกอบด้วยญาณ ซึ่งเรียกว่าญาณสัมปยุตคือเชื่อโดยมีเหตุมีผล ลักษณะของศรัทธาศรัทธามีลักษณะสี่อย่างคือ หัวข้อที่หนึ่งเชื่อหัวข้อที่สองเลื่อมใสหัวข้อที่สามแล่นไป หัวข้อที่สี่หยั่ง ลงในวัตถุที่ควรเชื่อ หน้าที่ของศรัทธาศรัทธามีหน้าที่กำจัดธรรมที่เป็นข้าศึก คืออสัตถิยะ ความไม่เชื่อ ประเภทของศรัทธาศรัทธาท่านจำแนกไว้เป็นสี่ประเภทกล่าวคือหัวข้อที่หนึ่งกัมมศรัทธาคือเชื่อกรรม หัวข้อที่สองวิปากะศรัทธา เชื่อผลของกรรม หัวข้อที่สามกัมมัสสกะ นะกัมมัสสกา ศรัทธาเชื่อความที่สัตว์มีกรรมเป็นของของตน หัวข้อที่สี่ตถาคตโพธิศรัทธาเชื่อความตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า แต่ศรัทธาในที่นี้ท่านประสงค์เอาศรัทธาข้อที่สี่คือเชื่อความตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าเพราะพระพุทธเจ้าเป็นเจ้าของพระศาสนา เป็นผู้มีความรู้ดีจริงคือรู้จักสิ่งที่ดีชั่วโดยทางที่ถูกต้อง และท่านยังเป็นคนพูดจริงทำจริงอีกด้วยและคำสอนของพระองค์ก็มีเหตุผลจริง มาดูหัวข้อวิริยะ วิริยะแปลว่าความเพียรหมายความว่าเพียรระวังไม่ให้บาปอกุศลหรือความชั่วต่างๆเกิดขึ้นในสันดาน เพียรละเขาเรียกว่าเพียรละบาปที่เกิดขึ้นแล้วเพียรทำกุศลให้เกิดขึ้นและเพียรรักษากุศล คือคุณความดีที่ได้ทำไว้แล้วไม่ให้เสื่อมสูญไป วิริยะนี้ท่านจำแนกโดยกิจเป็นสองประการกล่าวคือ หัวข้อที่หนึ่งปหานกิจคือละบาปหัวข้อที่สองภาวนากิจบำเพ็ญบุญ มาดูหัวข้อสติแปลว่าความระลึกได้ลักษณะของสติมีความระลึกได้ในเวลาก่อนทำก่อนพูดก่อนคิด เป็นลักษณะ หน้าที่ของสติ สติมีหน้าที่กำจัดธรรมที่เป็นข้าศึกคือปมาทะความประมาท ประเภทของสติชั้นจำแนกออกเป็นสองประเภทกล่าวคือหนึ่งสติชั้นต่ำเป็นไปในกิริยาที่ทำถ้อยคำที่พูดเรื่องที่คิด สติชั้นสูงเป็นไปในสติปัฏฐานสี่คือกายเวทนาจิตธรรม แต่ในสติในที่นี้เป็นสติชั้นสูงซึ่งเป็นไปในสติปัฏฐานสี่คือการตั้งสติพิจารณากายเวทนาจิตธรรมนั้นว่า ไม่ใช่สัตว์บุคคลตัวตนเราเขาเป็นของไม่เที่ยงเป็นทุกข์ และเป็นอนัตตาโดยพิจารณาให้เห็นประจักษ์อย่างลงสู่ไตรลักษณ์ เมื่อพิจารณาได้ดังนี้ก็จะบรรเทาเสียได้ซึ่งอภิชฌาและโทมนัสที่เกิดขึ้น เป็นเหตุให้จิตหลุดพ้นจากอุปทานความยึดมั่นถือมั่นเสียได้ มาดูหัวข้อคารวะหกประการ หัวข้อที่หนึ่งพุทธคารวตาคือเคารพ นะคือความเคารพในพระพุทธเจ้า หัวข้อที่สองธรรมคารวตาคือความเคารพในพระธรรม หัวข้อที่สามสังฆา สังฆคารวตาคือความเคารพในพระสงฆ์ หัวข้อที่สี่สิกขาคารวตาคือความเคารพในการศึกษา หัวข้อที่ห้าอัปปมาทคารวตา คือเคารพ นะคือความเคารพในความประมาท หัวข้อที่หกปฏิสันถาละคะนะเขาเรียกว่าปฏิสันถาละคารวตาคือความเคารพในการต้อนรับปฏิสันถาน ความหมายของคารวะ คือคารวตา มาจากคำบาลีว่าคาลุแปลว่าความหนักแน่น คือหรือความยึดมั่นด้วยความจริงใจและจริงจังดังนั้นคารวะ จึงหมายถึงความเคารพอย่างหนักแน่นจริงจังหรือยึดมั่นในคุณงามความดี หรือการปฏิบัติด้วยความเคารพเอื้อเฟื้อจริงใจ โดยการปฏิบัติต่อผู้อื่นหรือสิ่งอื่นด้วยความเคารพนอบน้อมจริงจังเรานิยมเรียกกันโดยทั่วไปว่าคารวะละธรรม นะ ต้องเข้าใจเรื่องของคารวะ ธรรม ลักษณะของความเคารพมีดังนี้ หนึ่ง ความสุภาพอ่อนโยนหมายถึงการแสดงออกซึ่งกิริยาวาจาอย่างสุภาพอ่อนโยนต่อบุคคลทั่วไป นะ หัวข้อที่สองความอ่อนน้อมหมายถึงการไม่ทำตัวให้แข็งกระด้าง ไม่ประพฤติในสิ่งที่หยาบคายต่อบุคคลอื่นๆทั้งทางกายวาจาและใจ หัวข้อที่สามความเชื่อฟังหมายถึงการไม่ดื้อรั้น รับฟังด้วยเหตุด้วยผลยอมรับปฏิบัติตามด้วยความจริงใจและเต็มใจอย่างยิ่ง หัวข้อที่สี่ความรู้จักเวลาและสถานที่ หมายถึงการรู้จักวางตัวได้อย่างถูกต้องและเหมาะสมกับกาลเวลาคือเลือกประพฤติตัว ได้อย่างเหมาะ พอควรทั้งต่อบุคคลและสถานที่ เราแสดงความเคารพได้โดยหนึ่งอภิวาทได้แก่การไหว้การกราบด้วยเบญจางคประดิษฐ์ หัวข้อที่สองอุฏฐานะได้แก่การลุกขึ้นยืนต้อนรับหรือหลีกทางให้ตามสมควร หัวข้อที่สามอัญชลีกรรมได้แก่การประนมมือไหว้โดยมนสิการคือกระทำความตั้งใจอย่างจริงจัง นะได้อย่างจริงจัง หัวข้อที่สี่สามีเขาเรียกว่าสามีจิกรรมได้แก่การโค้งคำนับยืนตรงและถอนสายบัวเป็นต้นทั้งนี้สุดแล้วแต่ความนิยมของสังคมนั้นๆข้อควรกำหนดการแสดงความเคารพนี้เราจะต้องแสดงออกด้วยความเคารพจริงใจจริงๆ คือแสดงออกทั้งทางกายทางวาจาและทางใจ จึงบรรลุตามวัตถุประสงค์อย่างที่โบราณท่านสอนว่าปากก็ว่าใจก็นึก ไม่ใช่สักแต่ว่าทำทำไปเท่านั้น อธิบายพุทธ คารวตามข้อนี้บางแห่งเรียกว่าสัตถุคารวตามหมายถึงความเคารพนอบน้อมต่อพระพุทธเจ้า หรือองค์ศาสดาผู้ก่อตั้งศาสนา ข้อนี้นับเป็นคุณสมบัติที่สำคัญของศาสนิกชนที่จะต้องแสดงออกด้วยความเคารพจริงจังและศรัทธามั่นจริงๆ เพราะถ้าหากพุทธศาสนิกชนขาดความเชื่อมั่นขาดความเคารพในองค์พระศาสดา เสียแล้วคุณธรรมอื่นๆก็จะพลอย เขาเรียกว่าก็จะพลอยหมอง นะ หมายคือ ถ้าเป็นภาษาบาลีเขาบอกก็จะพลอยหมอความหาย ความหมายไป ถึงแม้องค์พระศาสดาจะปรินิพพานไปนานแล้วก็ตามแต่สัญลักษณ์หรือสิ่งที่ ทำให้ระลึกถึงพระพุทธองค์ยังมีปรากฏอยู่ในปัจจุบันที่เราพอเห็นได้ง่ายๆมี นะพระบรมสารีริกธาตุได้แก่พระธาตุที่บรรจุบรมพระบรมอัฐ ของพระพุทธเจ้าที่เรานิยมเรียกกันว่าธาตุเจดีย์ หัวข้อสังเวชนียสถานทั้งสี่ได้แก่สถานที่ประสูติตรัสรู้สถานที่แสดงธรรมปฐมนิเทศนา และสถานที่ ปรินิพพานหัวข้อพระพุทธรูป ได้แก่องค์พระพุทธรูปต่างๆข้อนี้นับว่าเป็นสิ่งที่เราเห็นได้ชัดที่สุดในปัจจุบันเช่นตามวัดวาอารามทั่วๆไปในโบสถ์วิหารเป็นต้น หัวข้อเจดีย์สถานที่อื่นๆได้แก่เจดีย์ที่สร้างขึ้นมาเพื่ออุทิศถวาย เจาะจงพระพุทธเจ้าเป็นต้น หัวข้อธรรมะเขาเรียกว่าธรรมคาละวตาหมายถึงความเคารพในพระธรรมคำสั่งสอน ของพระพุทธเจ้าทั้งทั้งที่ เป็นส่วนธรรมะและส่วนพระวินัยที่พระพุทธองค์ทรงแสดงและบัญญัติไว้แล้วรวมทั้งการเคารพต่อคัมภีร์พระธรรมวินัยโดยไม่แสดง การกิริยาวาจาที่ดูหมิ่นเหยียดหยามไม่เหยียบย่ำและไม่นำเอาพระธรรมวินัยไปพูดเล่นหรือ นะเพื่อให้เกิดอารมณ์ขันหรือเพื่อล้อ กันเล่น ข้อนี้นับเป็นสิ่งที่พุทธบริษัทควรจะนำมาประพฤติปฏิบัติในชีวิตประจำวันเพื่อให้เกิดผลจริงๆไม่ใช่สักแต่ว่ารู้แล้วเท่านั้นเราทำได้โดย นะน้อมนำเอาธรรมะคำสั่งสอนมาปฏิบัติในชีวิตประจำวันจริงๆตามสมควรแก่ฐานะ ดำเนินชีวิตตามหลักธรรมจริงๆไม่ดูหมิ่นหรือเหยียบย่ำคัมภีร์ที่บรรจุพระธรรมวินัยทั้งที่เป็นภาษาบาลีภาษาไทยหรือภาษาอื่นๆหัวข้อสังฆคาละวตา หมายถึงความเคารพนอบน้อมต่อพระสงฆ์ทั้งที่เป็นพระอริยสงฆ์คือพระสงฆ์ผู้ตั้งอยู่ในมรรคผลและสมมุติสงฆ์ได้แก่พระสงฆ์สามเณรทั่วทั่วไป ข้อนี้เราแสดง นะเราสามารถแสดงความเคารพได้โดย ไม่แสดงกิริยาวาจาที่ดูหมิ่นเหยียดหยามต่อพระสงฆ์ ไม่ปลอมแปลงเป็นเพศพระสงฆ์โดยประสงค์จะเล่นกัน ไม่แสดงการละเล่นเป็นพระภิกษุสามเณรเพื่อความสนุกสนาน มันเข้าไปพบปะสนทนากับพระสงฆ์เพื่อฟังธรรมะคำสอนจากท่านบ่อยๆมาดูหัวข้อสิกขาคารวตาหมายถึงความเคารพต่อการศึกษาเล่าเรียน ในที่นี้ได้แก่ความเคารพในไตรสิกขาคือศีลสมาธิและปัญญา หมายความว่าเราจะไม่ประพฤติละเมิดศีลสิกขาปฏิบัติเพื่อให้เกิดสมาธิความตั้งใจมั่นจริงๆ และให้เกิดปัญญา คือความรอบรู้ในกองสังขารทั้งห้าอันจะเป็นแนวทางให้บรรลุถึงซึ่งพระนิพพานได้ หรือการแสดงความเคารพต่อการศึกษาพระธรรมวินัยและรู้ และความรู้ที่ควรศึกษาเช่นศึกษาเกี่ยวกับเรื่องประวัติพระพุทธเจ้าศึกษาพระธรรมวินัยเป็นต้น ข้อนี้ เราสามารถแสดงความเคารพได้โดยตั้งใจศึกษาในศีลสมาธิและปัญญา เคารพต่อพระธรรมคำสั่งสอนที่ตนได้ศึกษามาแล้ว เคารพต่อครูบาอาจารย์ผู้ให้การศึกษาแก่เรา ฝึกตนให้เป็นคนมีระเบียบวินัยที่ดีและรู้จักปรับปรุงตัวเองอยู่เสมอ นำความรู้ที่ได้ศึกษามาดีแล้วมาแนะนำผู้อื่นและให้เป็นประโยชน์ทั้งส่วนรวมและส่วนตน มาดูหัวข้ออัปปมาทคาละวตา หมายถึงความเคารพในความไม่ประมาทได้แก่ความเคารพในความเพียรพยายามเพื่อละอกุศลทุจริต แล้วประพฤติปฏิบัติในกุศลจริต หรือเคารพในการพยายามเพื่อละความชั่วทุกๆอย่างแล้วประกอบแต่คุณงามความดีอยู่เสมอ โดยทั่วนะหรือโดยความทั่วไปนะหรือโดยความหมายทั่วไปหมายถึงการแสดง ความเคารพในการประกอบกิจการงานทุกๆอย่างทั้งส่วนรวมและส่วนตน โดยความไม่อยู่ปราศจากสตินั่นเองดังนั้นโดยองค์ธรรมความไม่ประมาทก็คือการอยู่โดยไม่ปราศจากสติ คือมีสติอยู่เสมอ ข้อนี้เราสามารถแสดงได้โดย มีสติสัมปชัญญะรู้จักยับยั้งชั่งจิตบังคับควบคุมตนเองได้ ทำสิ่งใดก็ทำอย่างจริงจังไม่เลาะแหละเหลวไหลเห็นโทษของทุจริตและเห็นคุณค่าของสุจริต มุ่งประกอบแต่กุศลกรรมอยู่เสมอ เห็นคุณค่าของเวลาที่ผ่านไปไม่ปล่อยวันคืนให้ผ่านไปโดยเปล่าประโยชน์ ไม่ลุ่มหลงในอบายมุขอันเป็นทางแห่งความเสื่อมเสียโดยประการทั้งปวง มาดูหัวข้อปฏิสันถานคะปฏิสันถาน คารวตา หมายถึงการแสดงความเคารพในการต้อนรับแขกผู้มาเยือนโดยอัธยาศัยไมตรีที่ดีต่อกันอันแสดงถึงความมีน้ำใจ ความโอบอ้อมอารีต่อกันและกัน ท่านกล่าวว่าการต้อนรับหรือปฏิสันถานนั้นมีอยู่สองประการคือ หัวข้ออมิตรปฏิสันถานคือการต้อนรับอาด้วยอมิตรหมายถึงการต้อนรับด้วยสิ่งของภายนอกภายใน นะภายนอก กายเช่นเครื่องดื่มหมากสูบบุหรี่นะก็เรียกว่าหมากพลูบุหรี่ที่พักอาศัยเป็นต้นตามสมควรแก่ฐานะ หัวข้อธรรม ปฏิสันถานคือการต้อนรับด้วยการกล่าวธรรมหรือสนทนาปราศัยกันด้วยธรรมะหรือยกธรรมะขึ้นมาเป็นหัวข้ออภิบาย นะอภิอภิปรายแยกเปลี่ยนทัศนะธรรมะต่อกันและกัน ด้วยถ้อยคำที่ไพเราะและสุภาพ เราแสดงความเคารพได้โดยหัวข้อที่หนึ่งศึกษาให้เข้าใจในวิธีการปฏิสันถานอย่างถ่องแท้ รู้จักรับแขกตามสมควรความเหมาะสมแก่กาลเทศะ ระวังมิให้แขกเก้อเขินหรือรอนานจนเกินไป แสดงความเอาใจใส่และต้อนรับด้วยอัธยาศัยอันดี เมื่อไปเป็นแขกผู้อื่นต้องทำตัวไม่ให้เป็นที่หนักใจแก่เจ้าของบ้าน มาดูหัวข้ออานิสงส์ของความเคารพ เป็นทางแห่งความเจริญก้าวหน้าของผู้ปฏิบัติตาม เป็นไปเพื่อความไม่เสื่อมแห่งผู้ปฏิบัติตามและเป็นมงคลชีวิตอย่างสูงสุด มาดูหัวข้อสาราณียธรรมหกประการเมตตากายกรรม เข้าไปตั้งกายกรรมประกอบด้วยเมตตาในเพื่อนพรหมจรรย์ทั้งต่อหน้าและลับหลัง หัวข้อเมตตาวจีกรรมเข้าไปตั้งวจีกรรมประกอบด้วยเมตตาในเพื่อนพรหมจรรย์ ทั้งต่อหน้าและลับหลัง หัวข้อเมตตามโนกรรมเข้าไปตั้งมโนกรรมประกอบด้วยเมตตาในเพื่อนพรหมจรรย์ทั้งต่อหน้าและลับหลัง หัวข้อที่สี่สาธารณโภคีแบ่งเป็นลาภ เรียกแบ่งปันลาภที่ตนได้มาแล้วโดยชอบธรรมให้แก่เพื่อนพรหมจรรย์ไม่หวงไว้บริโภคจำเพาะผู้เดียว หัวข้อศีลสามัญญตาม รักษาศีลให้บริสุทธิ์เสมอกันกับเพื่อนพรหมจรรย์ไม่ทำตนให้เป็นที่รังเกียจของผู้อื่น หัวข้อทิฏฐิสามัญญตามีความเห็นร่วมกันกับเพื่อนพรหมจรรย์ไม่วิวาทใครๆเพราะมีความเห็นผิดแต่แปลกไป ความหมายสานียธรรมนะเรียกว่าความหมายสานียธรรม แปลว่าธรรมเป็นที่ตั้งแห่งความให้ระลึกถึงกันกับถือธรรมเป็นเหตุให้ระลึกถึงกันหรือธรรมเป็นเหตุให้อยู่ร่วมกันในสังคมเพื่อให้เกิดความสงบสุข คุณของการประพฤติตามสาราณียธรรม เป็นปิยกรคือทำให้เป็นที่รักใคร่ชอบพอของผู้อื่น เป็นครูเขาเรียกว่าคลุกรคือให้ทำเป็นที่เคารพ นะคือให้ทำเป็นที่เคารพนับถือของผู้อื่น เป็นสาเหตุนะเป็นสาเหตุให้เกิดการสงเคราะห์กันและกันในหมู่มนุษย์ด้วยกัน เป็นไปเพื่อความไม่ทะเลาะวิวาทกันและกัน เป็นไปเพื่อให้เกิดความพร้อมเพรียงกันของหมู่คณะ และเป็นไปเพื่อ เอกภาพ คือความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ข้อที่ควรกำหนดเฉพาะข้อที่ห้าและข้อที่หกนับว่าเป็นพื้นฐานของสามัคคีธรรม คือความสมัครสมานสามัคคีกันอันจะก่อให้เกิดความสงบสุขในหมู่คณะหรือในสังคมนั้นๆอธิบายดังนี้เมตตากายกรรมคือเข้าไปตั้งกายกรรมที่ประกอบด้วยเมตตา ในเพื่อนพรหมจรรย์ทั้งต่อหน้าและลับหลัง หมายความว่าเข้าไปช่วยเหลือกิจธุระของเพื่อนภิกษุสามเณรหรือผู้ร่วมหมู่ร่วมคณะด้วยความเต็มใจด้วยกายของตนเองโดยแสดงกิริยาอาการสุภาพ เคารพนับถือกันไม่ว่าอยู่ต่อหน้าหรือลับหลังก็ตามเช่นเฝ้าพยาบาลภิกษุสามเณรผู้อาพาธ ช่วยแบ่งเบาภาระ ธุระของเพื่อนภิกษุสามเณรผู้มีธุระมากเป็นต้น หัวข้อเมตตาวจีกรรมคือเข้าไปตั้งวจีกรรมประกอบด้วยเมตตา ในเพื่อนพรหมจรรย์ทั้งต่อหน้าและลับหลังหมายความว่าเข้าไปช่วยเหลือขวนขวาย ทำธุรกิจของเพื่อนภิกษุสามเณรหรือผู้ร่วมหมู่คณะด้วยวาจาเช่นช่วยบอกแจ้งสิ่งที่เป็นประโยชน์ช่วยสั่งสอนแนะนำตักเตือน ด้วยความหวังดีกล่าววาจาสุภาพแสดงความเคารพนับถือกันไม่ว่าจะต่อหน้าหรือลับหลังก็ตาม หัวข้อเมตตามโนกรรมคือเข้าไปตั้งมโนกรรมที่ประกอบด้วยเมตตา ในเพื่อนพรหมจรรย์ทั้งต่อหน้าและลับหลัง หมายความว่าเข้าไปตั้งจิตคิดปรารถนาดี คิดทำในสิ่งที่เป็นประโยชน์แก่กันและกัน มองกันในแง่ดีหน้าเรียกว่ามองกันในแง่ดีมีหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสต่อกัน หรือมีจิตคิดปิดเขาเรียกว่ามีจิต คิดปรารถนาให้เพื่อนภิกษุสามเณรมีความสุขความเจริญเป็นต้นด้วยจิตเมตตาจริงๆทั้งต่อหน้าและลับหลัง หัวข้อสาธารณโภคี คือแบ่งปันลาภที่ตนได้มาแล้วโดยชอบให้แก่เพื่อนพรหมจรรย์ไม่หวงไม่ไว้บริโภค จำเพาะผู้เดียว หมายความว่าเมื่อได้ของสิ่งใดมาก็แบ่งปันกันคือ เพื่อได้สิ่งใดมาโดยชอบธรรมแล้วแม้จะเป็นของเล็กน้อยหรือนิดหน่อยก็ไม่หวงไว้แต่ผู้เดียว นำมาแบ่งปันเฉลี่ยเจือจานให้มีส่วนร่วมบริโภคใช้สอยร่วมกันด้วยจิตที่ประกอบด้วยเมตตา ศีลสามัญญตาคือการรักษาศีลให้บริสุทธิ์เสมอกันและกับเพื่อนพรหมจรรย์ไม่ทำตนให้เป็นที่รังเกียจของคนอื่น หมายความว่าต้องพยายามรักษาศีลของตนให้บริสุทธิ์อยู่เสมอมีความประพฤติปฏิบัติดีงามสุจริตถูกต้องตามพระธรรมวินัย ไม่ทำตนให้เป็นที่รังเกียจของเพื่อนภิกษุสามเณรด้วยใจอันบริสุทธิ์จริงๆ หัวข้อที่หกทิฏฐิสามัญญตา คือมีความเห็นร่วมกันกับเพื่อนพรหมจรรย์ไม่วิวาทกับใครๆเพราะมีความเห็นผิดแผกกัน หมายความว่ามีความเห็นชอบร่วมกันในข้อที่เป็นหลักสำคัญ อันจะนำไปสู่ความหลุดพ้นสิ้นทุกข์หรือขจัดปัญหาและอุปสรรคต่างๆได้ด้วยจิตใจอันบริสุทธิ์ หมายเหตุสาธาขออภัยนะ สารานียคำนี้บางแห่งใช้เป็นสานียธรรมซึ่งมีความหมายเช่นเดียวกัน กับที่ว่ามาแล้วนั่นเอง อาจนะ นาอายตนะภายในหกประการหัวข้อจักษุแปลว่าตาโสตะแปลว่าหู คานะแปลว่าจมูกชิวหาแปลว่าลิ้นกายะแปลว่ากายหรือร่างกาย มโนแปลว่าจิตนะหรือจิตเนี่ยมโน คำ นะมาดูความหมายอายตนะ อายตนะแปลว่าที่เชื่อมต่อให้เกิดความรู้สึกขึ้นนะคือให้เกิดความรู้ขึ้น หรือแดนเป็นที่ต่อมาจาก ต่อความรู้ภายในที่มาเขาเรียกว่าที่ว่าต่อในที่หมายถึงต่อกับอายตนะภายนอกเช่นตาต่อกับรูปหูต่อกับเสียงจมูกต่อกับกลิ่นลิ้นต่อกับรสกายต่อกับโผฏฐัพพะนะโผฏฐัพเขาเรียกโผตะ โผตะทัพ ทะทัพพะนะบาลีนะกายต่อกับโผตะทัพพะ ใจต่อกับธรรมหรือจะแปลว่าต่อผล ก็ย่อมได้ที่เป็นอย่างนี้มุ่งหมายนะ มุ่งความหมายว่าเมื่อตาต่อกับรูปเป็นต้นย่อมเป็นปัจจัยให้เกิดผลต่างๆเช่นเกิดวิญญาณเกิดสัมผัสเกิดเวทนาเป็นต้น อายตนะภายในนี้ท่านเรียกเป็นภาษาบาลีว่าอัตนติกายตะ นะ แปลว่าอายตนะภายในดังที่กล่าวมาแล้ว อธิบาย อายตนะทั้งหกนี้หมายถึงประสาทเพื่อการรับรู้อารมณ์ต่างๆที่มากระทบเข้าเรียกว่านะเรียกชื่อตามภาษาตามประสาทนั้นๆได้เช่นจักขุประสาทโสตประสาทเป็นต้น ส่วนตัวลูกตาช่องหูใบหูเป็นต้นเพียงเป็นที่ตั้งอยู่ที่อาศัยหรือทางผ่านของประสาทนั้นๆเท่านั้น เมื่อใดประสาทจักษุพิการคือการใช้นะเขาเรียกว่าคือใช้การไม่ได้แล้วเราเรียกว่าตาพิการเป็นต้น อายตนะทั้งหกนี้เรียกอีกอย่างหนึ่งว่าอินทรีย์ อินทรีย์แปลว่าความเป็นใหญ่ในหน้าที่ของตนแต่ละอย่างเช่นจักษุเป็นใหญ่หรือเป็น เจ้าในการดูการเห็นได้เป็นต้น ดังนั้นเราจึงเรียกว่าอินทรีย์ และเมื่อนำมาต่อกันเข้ากับชื่อเดิมจะได้เป็น หนึ่งจักขุนทรีย์แปลว่าตาเป็นใหญ่ในการดูการเห็นโสตินทรีย์แปลว่าหูเป็นใหญ่ในการฟังคานินทรีย์แปลว่าจมูกเป็นใหญ่ในการสูดดมกลิ่น ชิวหานินนะก็เรียกว่าชิวหินทรีย์แปลว่าเป็นใหญ่ นะแปลว่าลิ้นเป็นใหญ่ในการลิ้มรส กายินทรีย์แปลว่ากายเป็นใหญ่ในการถูกต้องสัมผัส มันมนินทรีย์แปลว่าใจเป็นใหญ่ในการนึกคิดหรือคำนึงถึงอายตนะภายในทั้งหกนี้เรียกอย่างหนึ่งว่าทวารทางคือทางให้เกิดความรู้นั่นเองและความรู้ในที่นี้หมายเอาความรู้เรื่องนะคนรู้คือวิญญาณเช่นตากระทบกับรูปเกิดความรู้ขึ้นเรียกว่าจักขุวิญญาณเป็นต้น แปลว่าความรู้แจ้งทางตาที่เรียกว่าอายตนะเช่นนะอายตนะภายในนั้น ก็เพราะเป็นที่เชื่อมต่อให้เกิดความรู้ภายในตัวมนุษย์ว่า นะในมนุษย์เราเนี่ยคืออายตนะภายในนี้จะต้องอาศัยสิ่งภายนอกจึงเกิดความรู้ขึ้น สิ่งภายนอกนี้เรียกว่าอายตนะภายนอกซึ่งจะได้กล่าวในตอนต่อไป นะอายตนะภายนอกหกประการนะหัวข้อรูปะแปลว่ารูปหรือร่างที่เราสามารถมองเห็นได้ สัทธะแปลว่าเสียงคันธะแปลว่ากลิ่นละสะแปลว่ารสโผตะทัพพะ นะโผตะทัพพะแปลว่าผัสสะหรือสัมผัสหรือเตะ แตะต้อง ธรรมะแปลว่าธรรมารมณ์คืออารมณ์ที่เกิดในใจความหมายของอายตนะภายนอกแปลว่าที่เชื่อมต่อให้เกิดความรู้ แดนเป็นที่ต่อความรู้ภายนอกที่ว่าภายนอกในที่นี้ได้แก่ นอกไปจากตัวเราและที่ว่าเชื่อมต่อนั้นหมายเอาต่อกับอายตนะภายในเช่นรูปต่อกับตา เสียงต่อกับหูกลิ่นต่อกับจมูกรสต่อกับลิ้นโผฏฐัพพะต่อกับกาย และธรรมารมณ์หรือจะแปลว่าต่อผลก็ได้ที่แปลอย่างนี้มุ่งหมาย ว่าเมื่อรูปกับตาเป็นต้นต่อกันแล้วย่อมเป็นปัจจัยให้เกิดผลต่างๆเช่น เกิดวิญญาณ สัมผัส เวทนาเป็นต้น อายตนะภายนอกนี้ถ้าเรียกเป็นภาษาบาลีว่าพาหิรายตนะแปลว่าอายตนะภายนอกตามที่กล่าวมาแล้ว อธิบายอายตนะภายนอกนี้เรียกอีกอย่างหนึ่งว่าอารมณ์ แปลว่าสิ่งที่ยึดเหนี่ยวทางจิตและเพราะเป็นสิ่งที่ เขาเรียกว่าเป็นสิ่งที่สำหรับให้จิตยึดเหนี่ยวหรือเป็นสิ่งที่ลูกรู้เราจึงเรียกว่าอารมณ์ เมื่อนำมาต่อเข้ากับคำเดิมจะได้เป็น รูปารมณ์แปลว่า สิ่งที่จิตยึดเหนี่ยวคือรูปสัทธารมณ์แปลว่าสิ่งที่ยึดนะสิ่งที่จิตยึดเหนี่ยวคือเสียงคันธารมณ์สิ่งที่จิตยึดเหนี่ยวคือกลิ่น ละสารมณ์แปลว่าสิ่งที่ยึดนะสิ่งที่จิตยึดเหนี่ยวคือรสโผตะทัพพารมณ์แปลว่าสิ่งที่จิตยึดเหนี่ยวคือการสัมผัส ธรรมารมณ์แปลว่าอารมณ์ที่เกิดกับใจหรือความนึกคิดที่เกิดจาก นะที่เกิดในใจ ที่เกิดของอารมณ์อายตนะภายใน ตาเห็นหูฟังจมูกดมกลิ่นลิ้นลิ้มกายสัมผัสใจคิด นะอายตนะภายนอกเช่นรูปเกิดเสียงเกิด กลิ่น เกิดรสเกิดโผฏเรียกว่าโผฏฐัพพะเกิด ธรรมารมณ์เกิด นะชนิดของอารมณ์คือ รูปารมณ์สัทธารมณ์คันธารมณ์รสารมณ์โผฏฐัพพารมณ์และก็ธรรมารมณ์ นะทั้งอายตนะภายในและอายตนะภายนอกรวมกันเรียกว่าอายตนะสิบสอง ดังที่ได้อธิบายมาแล้วสงเคราะห์อายตนะทั้งสิบสองลงในเบญจขันธ์ การเราสามารถสงเคราะห์อายตนะสิบสองนี้ลงในเบญจขันธ์คือขันธ์ห้าตามที่เราได้เรียนมาแล้วในตอนต้นได้ดังนี้ สงเคราะห์ตาหูจมูกลิ้นกาย และรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะลงในรูปขันธ์ สงเคราะห์ใจลงในวิญญาณขันธ์หรือนามขันธ์ หัวข้อส่วนธรรม นะธรรมาลม นะเมื่อแยกโดยละเอียดแล้วสงเคราะห์ลงในเวทนาสัญญาและสังขารซึ่งทั้งหมดที่ สั่งเขาเรียกว่าซึ่งทั้งหมดเนี่ยก็สังกัดอยู่ในนามขันธ์อีกหนึ่ง นะประโยชน์ของการเรียนรู้อายตนะ ทำให้รู้จักตัวเองดีขึ้น ทำให้รู้จักที่มาของความรู้ ทำให้รู้ความหมายนะก็เรียกว่าทำให้รู้ว่าความรู้ต่างๆเกิดจากการปรุงแต่ง แล้วก็ทำให้รู้จักสำรวมในอายตนะเพื่อให้เกิดกุศลธรรมและเพื่อปิดกั้นอกุศลธรรม มาดูวิญญาณหกกันบ้างหัวข้อจักขุวิญญาณความรู้อารมณ์ทางตาคืออาศัยรูปกระทบตาจึงเกิดความรู้ขึ้น โสตวิญญาณความรู้ทางหูคืออาศัยเสียงกระทบ หูจึงเกิดความรู้ขึ้น ฆานวิญญาณความรู้อารมณ์ทางจมูกคืออาศัยกลิ่นกระทบจมูกจึงเกิดความรู้ขึ้นชิวหาวิญญาณความรู้อารมณ์ทางลิ้นคืออาศัยรสกระทบลิ้นจึงเกิดความรู้ขึ้น กายวิญญาณความรู้อารมณ์ทางกายคืออาศัยโผฏฐัพพะกระทบกายจึงเกิดความรู้ขึ้น มโนวิญญาณความรู้อารมณ์ทางใจคืออาศัยธรรมที่เกิดกับใจจึงเกิดความรู้ขึ้นวันนี้ก็หมดเวลาลงแล้วท่านผู้มีบุญทั้งหลายขอสาธุชนผู้ใจดีทั้งหลายจงมีความสุขไว้พรุ่งนี้พบกันใหม่ในหัวข้อ นะ ธรรมวิภาคบรรยายวัน